สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของงาน THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบสาม นะครับ ถือว่าเป็นงานแสดงสินค้าอุตสาหกรรมอาหาร packaging และ Innovation คือนวัตกรรมนะครับ ในงานนี้ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ มีผู้ประกอบการมาร่วมงานมากกว่า สามพัน บริษัทนะครับ มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมๆกันแล้วนะครับ ถึง หกพัน บูธนะครับ จากกว่า สี่สิบ ประเทศ โดยในงานนี้ถือว่ามีผู้เข้าชมงานเนี่ยคาดการณ์ว่าประมาณ หนึ่งแสนรายนะครับ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศ เชื่อว่านะครับจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจหรือทางการค้าให้กับประเทศไทยมากกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท จะพาเพื่อนๆมาชมรีวิวกันว่าในแต่ละบูธแต่ละโซนมีธุรกิจซัพพลายเออร์สินค้านวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ตามผมมาเลยครับ
ผ่านไปแล้วกับงานไทเฟค มหกรรมงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มที่จัดขึ้นในปีนี้ กลับมาจัดเต็มครบวงจรอย่างยิ่งใหญ่ วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้า Impact Arena เมืองทองธานี นับได้ว่าเป็นงานที่รวบรวมทุกความต้องการไว้ที่เดียวกัน เป็นที่เจรจาการค้าระหว่างผู้ผลิต ผู้ค้าและผู้ซื้อจากทั่วโลกที่เดินเข้ามา วันนี้ ThaiFranchiseCenter มารีวิวภายในงาน และมีอะไรที่น่าสนใจตามกันมาเลย เริ่มจากจอรี่แบร์ขนมในตำนานที่ยังคงฮอตฮิตกันจนมาถึงปัจจุบันก็ได้มาออกในงานนี้ด้วยเช่นกัน โดยยังคงเป็นขนมที่ถูกใจทุกเพศทุกวัยและยังครองใจคนทุกยุคสมัย มาต่อกันที่บูธชาตรามือ ปีนี้ก็มีการเปิดตัวสินค้าใหม่ มีให้ชิมฟรีก่อนใคร รวมถึงการสาธิตวิธีชงชา และให้ผู้ที่ร่วมงานได้ทดลองสินค้าของทางแบรนด์พร้อมกับรับของพรีเมียมกลับบ้านกันไปเลย บูธต่อมาสีฟ้าเบเกอรี่ เอาใจคนรักสายเบเกอรี่ ทางบูธสีฟ้าก็จัดทัพนำขนมมาร่วมจัดแสดงในงาน และรวมถึงนำสินค้ามาให้ชิมกันแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียว มาต่อกันที่บูธขนมอีกหนึ่งบูธเดอะวาฟเฟอร์ก็ได้นำขนมวาฟเฟอร์มาจัดแสดงในงาน รวมถึงนำเมนูใหม่มาเปิดตัวครั้งแรกกันที่งานนี้ ให้ผู้ที่ร่วมงานได้ชิมกัน มาต่อกันอีกหนึ่งบูธสำหรับคนรักโกโก้พลาดไม่ได้โกโก้ริสต้า by ทิวริผงโกโก้ที่ทำได้ทั้งเครื่องดื่มและขนม ในงานทางแบรนด์ได้นำเชฟมาสาธิตวิธีการนำผงโกโก้มาทำเมนูเบเกอรี่และเครื่องดื่มพร้อมกับแจกสูตรให้กับผู้ประกอบการฟรีบูธ ซี ที ไอ Food Supply ในปีนี้ก็ได้ขนเนื้อพรีเมียมมากมายจากทั่วทุกมุมโลก รวมถึงวัตถุดิบอื่นมาจัดแสดงในงานนี้ด้วยเช่นกัน รวมถึงการนำเนื้อวากิวที่ได้รับรางวัลในปีนี้มาจัดแสดงอีกด้วย จบไปแล้วกับงานไทเฟค สองพันยี่สิบสาม มีผู้ร่วมงานกันอย่างคึกคัก มีการพัฒนาสินค้าใหม่ๆ สร้างโอกาสและนำสินค้าสู่ตลาด รวมไปถึงได้ทดสอบตลาดจากผู้ซื้อที่มีศักยภาพ เพื่อนำมาพัฒนาสินค้าและบริการ เพิ่มนวัตกรรมให้ตอบโจทย์กับลูกค้ายิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่สนใจการทำธุรกิจแล้วยังไม่มีไอเดีย ThaiFranchiseCenter แนะนำให้มาในงานนี้ และผู้จัดแอบบอกว่าในงานปีหน้าจะยิ่งใหญ่และมีนวัตกรรมใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมแน่นอน
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด